เก้าคำศัพท์ Native speaker จากคำว่า make use และ take นะครับ ใครแปลอันสุดท้ายได้คนนั้นเก่งมาก เริ่มจาก make ก่อนครับ จองครับ make อะไรครับ Make a reservation หาเงินครับ make อะไรครับ Make money จัดเวลาครับ make อะไรครับ Make time ต่อไปครับ ใช้ครับผม use เล่นมือถือใช้มือถือพูดว่า Use the phone ใช้ครัว Use the kitchen เล่น TikTok Use TikTok คราวนี้คำว่า take บ้าง เดินเล่น take อะไร Take a walk นอนเล่น take อะไร Take a nap ไม่ต้องรีบ Take อะไรครับ Take your time อันสุดท้ายครับ ใครตอบได้คนนั้นเก่งมาก พักก่อน พักก่อน Take a ตืดใครรู้พิมพ์ลงมาด้านล่าง สวัสดีครับ
อยากเก่งภาษาอังกฤษใน สาม เดือน ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรา ทำตามขั้นตอนแค่ หนึ่ง นาที และรับไปเลยฟรี คู่มือเก่งภาษาอังกฤษใน สาม เดือน และจองคิวทดลองเรียนฟรี หนึ่ง ครั้ง